ชีวิตไม่ได้ของเล็กๆน้อยๆก็เอา
นี่ขนาดมีเงินเดือนนะ
ซื้อกาแฟมา2 ถุงของเราไม่มีหลอดของมันมีหลอด2 อัน ผมก็เอาเพียบกันนั่นเอง ก็ยังซาบซึ้งใจกรมพละศึกษาอยู่จนถึงทุกวันนี้เพราะว่าจริงๆผมเกิดมาเป็นครูพละ
ครับผม ก็จะไม่ให้ซาบซึ้งได้ยังไงนะครับอาจารย์
เมื่อปี ธรรมดาคนเขาไม่เคยพูดอย่างนี้ นี่เงินยังทำให้มึงกับกูแตกหักกัน เพราะเงินตัวเดียวไอ้พลมึงเอาขนมกล้วยไปเลย ได้หมดเรื่องกันลูก
ให้ผมเอาขนมกล้วย
เอาอย่างนี้เอาก็อย่างนี้ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า จะร้องเพลงชาแล้วก็จะบอกให้ จากเพลงเอ้ยว่าขอทาน ร้องผ่านก็เป็นเพลงชาไทย ให้ลูกครูรักเอ้ยว่าหน่อยแน่และกูจะร้องเพลงแหล่ต่อไป ให้เอชา
เอชา ชาชาชาหน่อยแม
กูจะร้องเพลงแหล่กันในว่าต่อไป
่
เพลงฉ่อยเพลงช้าและแบบโบราณ คนเก่าสร้างสรรค์ดีเหลือลาย ร้องช้าๆเรียบเรียบเรียบแล้วไม่กระทบกระเทียบแล้วก็กระทบใคร ครูจะให้พรว่าท่านก็ที่มาจากกรมพระศึกษา ทุกรายใครที่ให้รางวัลให้กลับไปบ้านโชคดี มีเมีย2 3 4 ถ้าเรื่อยไปจะหากว่าเป็นผู้หญิงก็ให้งามสง่า
โอ้ ดีไปไหมนะ
สามีมา ไม่เคยไปขาดไปไหน
เหมือนจะดีตอนแรกมันดีแล้วช่วงหลังๆมันอย่างจะแม่ง
หนุ่มๆขอให้มีสาวสาว
อ่ะ
สาวสาวก็ขอให้ก้าวหน้าไป คนชรา อย่างครูและขอให้ยืนอยู่นานหลายให้ทุกท่านมีโชคสุขตลอดชีวิตร้องเล่นๆอย่าไปคิดเหนืออะไรเยอะ
เอชา เอชา ชาชาชา หน่อยแม
เอ่้ยเข้าอมความรู้กันสักนิดร้องแค่สะกิดให้ท่านสงสัยเพลงฉ่อยเพลงชาและแบบโบราณเขาเรียกว่าเพลงพื้นบ้าน มานานหลายเกิดที่ธนบุรีและผมจะหยิบยกตั้งแต่สมัยร.6ก็ยังประทับใจเผยแพร่เข้ามาในสุพรรณบุรีเพลงชาแบบนี้มีมานานหลายร้องกันอร่อยสร้อยฉันช้าลูกคู่รับ ไว้ไว้ เอชา
เอชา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 หน่อยแม
เอ่้ยกว่าภาพที่เห็นจะงามสง่า ถามว่าลำบากไหม ไม่มีสิทธิ์คัดคนเล่นหนูจะเด่นไม่เด่นนะครูรับได้ บางคนเสียงก็ไม่ดีหน้าตาก็ไม่ดีและจะบอกให้ แต่หัวใจเราอยากจะรักตามแบบฉบับด้วยหัวใจ อยากจะสอนเขาให้รู้ว่าคุณค่าเพลงฉ่อยเพลงช้าก็มีมานานหลายอยากให้รู้รากเหง้าของท้องถิ่นว่าเพลงบนแผ่นดินดีอย่างไร
เอชา
เอชา
เอชา ชาชาชาหน่อยแม่
แต่ละคนต้องฝึกฝนนาน1 ปีพ้นผ่านยังใช้ไม่ได้บางคน2 ปี3 4 ปีบางคนจบม.6 ยังเอาดีกันก็ไม่ได้เพลงหนึ่งวงมีนักร้องนำเพียงพอ1 2 3เท่าที่ทำได้เขาเรียกว่าเป็นพ่อเพลงเป็นแม่เพลงคนอื่นให้ความคลื้นเพลงลูกคู่กันไปอาจจะให้เด่นทั้งวงและคงจะทำยากบอกว่าของฝากอันนี้มันยากหลายวงเพลงของเราก็มีคนร้องดีมีไอ้พลมีไอ้ออนมีไอ้ยุ้ย มีไอ้เบียร์ มีไอ้เจดูเหมือนจะมีแค่3 4และป.5 อุทัยเอชา
เอชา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  หน่อยแม
ฝึก่ให้ร้องเป็นไม่ยากหรอกครับฝึกให้ร้องรักก็ยิ่งง่ายใหญ่แต่จะฝึกให้เล่นเล่นก็เป็นงานแบบอาชีพพื้นบ้านมีสิยากเหลือหลายกว่าจะมีคนหากว่าเขาจะรู้ คนดูเขาต้องเข้าใจ ดูแล้วได้กำไรเขาจึงจะหาดูขาดทุนจะไปหาแม่มันทำไม
อะไรนะครับอาจารย์เมื่อกี้ไม่ได้ยินครับอาจารย์
ดูแล้วขาดทุนจะหาคุณแม่ของท่านทำไม
อ๋อคุณแม่
คุณแม่ของท่าน
อ๋อคุณแม่ของท่านเมื่อกี้ได้ยิน
ถ้าทำไมเขาต้องดูแล้วคุ้มไม่กลมเกินถ้าดูแล้วเขินเขินแล้วเขาก็เลยไปถ้าดูแล้วสนุกถ้าดูแล้วสนานถ้าดูแล้วเกิดบานอะไรสำราญใจถ้าดูแล้วเฮดูแล้วฮาดูแล้วฮาถ้าจะมาดูว่าแล้วก็เลยมาดูกันแล้วก็ไปวันนี้ถ้าจะดูกันให้ดีเด่น
อ่ะ เดี๋ยว
ดูให้ถึงเย็นสุขใจยังเอชา
แล้วจะเขย่าทำไมชาชาชาหน่อยแม
เอ่้ย เหนื่อย
อะไร
บรรยาย
ยายครับ
อาจารย์บอกว่าเอ๊ะตอนไหนจะมีพูดหรือว่าไม่ค่อยมี มาเอาสาระอะไรไม่ได้นะแต่ถ้าคิดได้ดีนะเรื่องที่ร้องไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะเรื่องจริงๆหมดเลย
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องขอสตังค์เรื่องจริง
จริงจริง ก็เอาจริงกันสิครับอาจารย์
วงหนึ่งท่านจะให้เก่งทั้งวงไม่ได้ออนอย่างนี้ ออนเดินหน้ามันจะ จากเด็กธรรมดาที่ร้องก็ไม่ดีใครก็บอกว่าโอ้ยพี่ อาจารย์เอาออนมาร้องคีย์มันก็ไม่ได้เขาเลยเขาไม่ให้เวลาเขาออนใช้เวลา4 ปีใช่ไหมลูกตอนนี้เสียงเขาดีมากร้องเพลงกล่อมท่านจะหลับทั้งห้องเลย เขาร้องเย็นมากร้องนุ่มมากแล้วทำขวัญหน้าโตที่นี่ร้องแหล่โอ้โห ได้ยินเสียงโชว์สักหน่อยไหม จะคิดได้จะคิด จะคิดได้ไหม
ครับก็ตอนแรกที่อาจารย์ผมเข้ามาในวงเลยนะครับอาจารย์ก็สอนเกริ่นก่อน
ตอน เกินก่อน
ครับผม
เกินเพลงเซลใช่ไหมเพลง
ครับ ก็อาจารย์สอนผมว่าการเกริ่นเนี่ยมีสองประเภทใช่ไหมครับ
สองอย่าง
คือเกริ่นสั้นกับเกริ่นยาวอาจารย์ผมเกริ่นสั้นก่อน
โอ้
ครับพอเก่งแล้วก็ไปเกริ่นยาว
เกินสั้นก็คือเออเฮ้ยแล้วก็ร้องเลย
ครับผม
เกินยาวก็ต้องเออหลายคำเออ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 ความจริงถ้ามีเวลาอยู่ประมาณ 4 โมงครึ่งท่านหัดด้วยไม่ค่อยได้สาระอะไร
อ๋อครับ
คือถ้าท่านได้สาระไปท่านก็ไม่สนุก
ครับ
คือเนื้อหากับความสนุกสนานมันไปด้วยกันไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวไว้สอนตอนท้ายนิด
ครับ
นิดเดียว
ครับผม